เวลาเล่นด้วยกันก็ตาก็อาจจะลง
ที่ฉันรู้เพราะว่าฉันน่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้เดอะสตาร์8ฉันก็เสียเงินหมดไปแต่สิ่งที่ต้องการเนี่ยไม่ได้อย่างอื่นแล้วนอกจาก
อย่าเถียงกันในสิ่งที่ทุกคนไม่เห็น ผมเคยเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องเดียวกับท่านมาแล้ว ท่านไม่ได้พกปืนอะไรทั้งนั้น เขาพกตอร์ปิโด
เห็นท่านทีไรอ่ะต้องมีการเต้นให้เราได้ดู เต้นเต้น ลงมาเต้นอ่ะตบมือ ใช่สิ
พี่ครับช่วงฮั่นเต้นเมื่อกี้อุ้มเดินออกไป
ทำไมฮะ
ผมถามคำนึงว่าถ้าผมสองคนออกไปเต้นเนี่ยจะมีใครเดินออกไป เราจะออกไปโชว์เอวสักนิดไปเพื่อน
แจ้งผมครับผมว่าเราเอาปืนเราเก็บไว้ในซองดีกว่า
เฮ้ย พูดเลย